ตะโกนเรียกพี่ออมเล็ตหน่อย ไม่เอาเดี๋ยวพี่ออมเล็ตก็หลงทางไม่ได้กลับบ้านด้วยนะ เรียกเบาอย่างนี้ไม่ได้ยินหรอกนี่ไง มาแล้ว ไปไหนมา ฮะ ลูกไปไหนมา ลูกหลงเหรอ อ่า นั่นไงวิ่งไปหาแม่แล้ว
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
เอ้า ไม่เห็นเหรอลูก
ขนมอะนะ
ฮะ
ไปลองไปดูตรงที่แคชเชียร์
เดี๋ยวเพิ่มเดินไปหาแล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้างงูไปหาก็ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปหาดูอีกทีนึงนะ พี่ออมเล็ตชุดสีอะไรนะ สีน้ำตาลอ่อนๆนะ เดี๋ยวไปเดินหาพี่ออมเล็ตดูซิหลงทางไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โห ให้เลือกขนมแล้วก็แบบ เลือกนานมากนะครับ ไปดูซิอยู่ไหนไปดูซิ
อุ้ยฮาริ
เฌอเบ็ทมาหาพี่ออมเล็ตตรงไหนบ้าง ตรงขนมไปหายัง ไหนขนมอยู่ตรงไหนพาไปดูซิ
พี่ มีขนม
ขนม อ๋อมีขนมมาหาตรงขนมนะครับ เอ้ยออมเล็ตหลงทางนะเนี่ย เออ เออ เรียกสิเรียกสิ มีไหม ไม่มีออมเล็ตเลยอ่ะเนี่ยขนมเนี่ย ตะโกนเรียกหน่อยสิ ตะโกนเรียกพี่ออมเล็ตหน่อย ไม่เอาเดี๋ยวพี่ออมเล็ตก็หลงทางไม่ได้กลับบ้านด้วยนะ เรียกเบาอย่างนี้ไม่ได้ยินหรอกนี่ไง มาแล้ว ไปไหนมา
เหรอ
ฮะ ลูกไปไหนมา ลูกหลงเหรอ เอ้า ห้างนี้ก็มาบ่อยทำไมหลงอ่ะ หลงจริงหรือเปล่า แล้วออมเล็ตไม่ตามน้องมาล่ะ
ไม่เห็น
โอ้โหเอ้ย แล้วเขาจ่ายเงินหมดแล้วอ่ะออมเล็ต โอ้โหว่าจะไม่จ่ายเงินให้ได้อะไรมาบ้างเนี่ย ไหนขอดูซิได้อะไรมาบ้าง แล้วหลงเดินไปไหนมาบ้าง ออมเล็ตแปดขวบแล้วนะลูกลูกลูกไม่น่าหลงนะ เรามาจากไหนเราก็ต้องไปทางนู้น เราอยู่ตรงนู้นเราก็ต้องไปทางนู้น ทำไมไม่อยู่กับเกาะกับน้องไว้เล่า
มองไม่เห็น
โอ้โหว่าจะไม่ซื้อให้เห็นแล้วหลงจริงๆ ก็สงสาร เอาไป เอาไปจ่ายเงิน เอา
ค่ะ
แล้วถ้าป๊าป๊าไม่เดินเข้ามานี่จะจะเจอไหมเนี่ย แล้วไม่เวลาเจอก็เบอร์พ่อแม่ก็มีไม่ใช่หรอ ถ้าหาไม่เจอก็บอกนะคะ ขอยืมอะไร ขอยืมอะไรคะ ขอยืมโทรศัพท์ใช่ไหม ขอยืมโทรศัพท์แล้วก็ขอให้โทรหาแม่อุ๊เข้าใจไหม ไปจ่ายตังค์ก่อนไป โอ้โหว่าจะพ่อเอ็มว่าจะไม่ซื้อให้เลยนะครับ คือแบบ แต่เขาหลงจริงๆอ่ะก็สงสารเลยนะ เลือกนานอ่ะออมเล็ตขนมแค่นี้เอง
ออมเล็ตไม่ได้ออมเล็ตตามหมาไปแต่แต่ตอนนั้นน่ะออมเล็ตก็ นึกเฉยอยู่แล้วแล้ว
ไปจ่ายตังค์ตรงนี้
พ่อเอ็มค่ะเดี๋ยวเขาจะมีคนใส่ชุดเหมือนเฌอเบ็ท
ใส่ชุดเหมือนเฌอเบ็ทเลยตามเข้าไป อ้าวตามคนอื่นที่ไม่ใช่น้องตัวเองซะอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวให้ออมเล็ตไปจ่ายตังค์ก่อนนะครับ เกือบไม่ได้พี่ออมเล็ตกลับบ้านแล้วนะรู้ไหม หลงจริงๆนะดูดิ เออ มันอยู่แค่ด้านหลังนี่เองแล้วพ่อเอ็มก็เดินมาจ่ายเงินยืนรอตั้งนานไม่มาโหน้องเฌอเบ็ทยังมาได้ออมเล็ตนี่ เป็นพี่ยังหลงเลยอะ อ่ะบอกเบอร์เขาด้วยบอกเบอร์เดี๋ยววันการ์ดเขาด้วยบอกเบอร์พี่เขาเบอร์เบอร์แม่อุ๊อะศูนย์แปดเก้าอะ หลงจริงนะเนี่ยถามจริงว่าหลงจริงเปล่าหรือแกล้ง
หลงจริงไม่ได้แกล้ง
คอนเทนต์หรือเปล่า
ไม่ใช่ออมเล็ตยังไม่รู้ว่าพ่อเอ็มจะถ่ายคลิปไหมเนี่ย
แต่ออมเล็ตหน้าเสียเลยนะพ่อเอ็มเดินไปเมื่อกี้คือแบบไม่ได้ไม่ได้แกล้งนะคือหน้าเสียหน้าหงอยเลยนะออมเล็ตรับเงินทอนเร็วลูกไปขอบคุณครับไป ระวังหล่นระวังหล่นถือดีๆเอาใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า อ่า นั่นไงวิ่งไปหาแม่แล้ว หลง หลงจริงหลงจริงเลยหน้าเสียเลย
แล้วใครจ่ายตังค์ครับลูกอ่ะ
จ่ายให้สงสารว่าว่าจะไม่ซื้อให้แล้ว
นมบนไหนอ่ะ
ไม่เป็นไร
หลงจริง
ทำไมไม่ตามพ่อกับแม่อะ
พ่อเอ็มหา
หลงจริง
พ่อเอ็มนมดูดู
หนมเอาคนนี้หนมหายนู่นไงลูกวางอยู่นู่น
เป็นไรเนาะ
หนมหาย
อ่าดีที่อยู่ที่เดิมใช่ไหม
แล้ว แล้วเบอร์โทรก็จำได้หรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่โทรเบอร์หามาม่าไม่ไม่บอกเขาอ่ะ
เออ เนี่ยเนี่ยเราลืมเอาใส่ไอโม่มาเราลืมชาร์จแบตใช่ไหมถ้ามีไอโม่ก็โทรได้ใช่ไหม เสียดายจังเลยโอเคนะ ลืมเอาไอโม่มาเนี่ยเดือดร้อนเลยถ้ามีไอโม่ก็ฮัลโหลแม่อยู่ไหน อยู่นี่ค่ะลูกเนี่ยเห็นไหม โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบ ถ่ายแบบด้นสดเลยนะไม่ได้เตรียมคือออมเล็ตหลงจริงนะครับสรุปนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากฝากกดไลค์กดแชร์ให้ออมเล็ตด้วยนะออมเล็ตคะจะเปิดเทอมแล้วนะคะตั้งใจเรียนนะสอบได้เท่าไหร่
ค่ะ ไม่สี่
เย้เก่งนะครับโอเคคลิปนี้พ่อเอ็มไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนเฌอเบ็ทบ๊ายบายออมเล็ตบ๊ายบาย